พระรอดมหาวัน องค์นี้นะครับเป็นพระรอดมหาวันพิมพ์กลาง ซึ่ง ถ้าเรา ได้เจอได้พบเห็นนะครับเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สามพิมพ์ด้วยกันสำหรับพระรอดนะครับ ก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ กลางและก็พิมพ์เล็ก และพิมพ์ใหญ่ก็จะมีอยู่ หลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราศึกษาจากตำรับตำราที่เขียนเอาไว้นะครับเราก็จะ เห็นว่ามีทั้ง พิมพ์ ต้อ นะครับ นั่นก็หมายถึงว่า มี ลักษณะ ที่ มีอยู่หลายพิมพ์ด้วยกัน แต่สำหรับพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางนี้ก็จะมีอยู่ค่อนข้างจะ หลายพิมพ์หลายหน้านะครับถ้าเราดูจาก ตาม ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือนะครับแต่ส่วนที่ เราจะรู้จริงไม่จริง แท้ไม่แท้นะครับเราก็ให้เรามาดูความเก่าของ พระรอดนะครับ พุทธคุณของพระรอด เป็นพุทธคุณที่ มีประสบการณ์นะครับ คือรอดก็คือรอดจริงๆหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็น ความแคล้วคลาดปลอดภัย ก็ถือว่าเป็น อันดับหนึ่งนะครับจึงได้มีขนานนามว่าเป็น พระรอดนั่นเองคือสร้างพระรอดขึ้นมาก็เพื่อเพื่อ ให้เป็นสิริมงคลให้เมือง หริภุญชัยหรือเมืองลำพูนนะครับให้มีความ รอดอยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายใดๆที่จะเข้ามา จากศัตรูที่จะเข้ามาสู่เมือง หริภุญชัยนั่นเอง ประสบการณ์ที่มีการเล่าขานกันสำหรับพระรอดนะครับ ใครที่ห้อยพระรอด หนึ่งละ ไม่มีโอกาสที่จะตายโหงยกเว้นพระรอดเก๊นะครับถ้าเป็นพระรอดปลอมหรือเก๊ นั่นแหละถึงจะมีโอกาสที่จะ มี โอกาสที่จะตายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระรอดที่เป็นของแท้ รับรองว่า มีโอกาสอยู่รอดปลอดภัยนะครับถ้างั้นก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นพระรอดส่วนที่สอง ที่ คน มักจะกล่าวขานกัน ก็คือเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ มีประสบการณ์ของคนที่ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมาเล่าให้ฟัง ไม่ต่ำกว่าสี่รายด้วยกันนะครับ ว่ากรณีที่ห้อยพระรอดขึ้นไป สู่การต่อสู้คดีในศาล ถ้าเป็นโจทก์ ก็จะชนะจำเลย แต่ถ้าเป็นจำเลย ก็มักจะ รอดจากคดีนั้น หมายถึงว่าถูก ยกฟ้องนั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ ที่เล่ากันมา ทั้งที่คนที่ มีชีวิตอยู่มาเล่าให้ฟัง ซึ่ง เขาไปขึ้นศาลอยู่ที่โคราชที่สีคิ้วนะครับ ก็ เกี่ยวกับ ศาลที่มีการฟ้องร้องกัน ปรากฏว่าเขาเป็นคนถูกฟ้องร้อง ไปขึ้นศาล ปรากฏว่าคดีนั้นหลุดนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ ที่เล่าทั้งที่บอก ที่เล่า บุคคลกล่าวถึงบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็มีโอกาสได้มา เล่าให้ฟังนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าบอกต่อกันนะครับ เพราะว่า พระรอด พุทธคุณของท่านนะครับ ก็คือแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม อำนาจบารมีเสริมอำนาจเสริมบารมีนะครับ ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง แต่นี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่อยากจะ นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ